โย่เจอกันอีกแล้ว สำหรับลูกค้าคนนี้ผมจะใช้ถ่ายข้างเดียวนะครับเพราะว่า เพราะว่าข้างแก้ผมแคะไปแล้วแล้วผมเห็นมันมีไม่เยอะผมขี้เกียจ ถ่ายวิดีโอแต่ตอนเนี้ยพอผมเห็นข้างนี้มันมี มันมีน่าสนใจก็เลยจะถ่ายให้ดู ขี้หูจะเป็นแบบขี้หูแฉะนะครับ วันนี้ก็สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันนี้มีคนมาแค่สองคนคนแรกผมก็ ก็ถ่ายไม่ใช่สี่คนที่คนที่สามละ มาแค่สามคนแต่ว่าคนคนแรกได้ถ่าย คนที่สองขี้เกียจคนที่สามก็ขี้เกียจแต่ทีนี้พอเห็นว่าตรงนี้มันมีอยู่หน่อยก็เลยมาแคะให้ดู เดี๋ยวก่อนนะ หามุมให้เห็นว่าขี้หูข้างในมันเป็นไง ตอนนี้หามุมได้ละ อย่าบังกล้องเด้อ นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นกันไหมเห็นกันไหม เอาใหม่เอาใหม่เห็นกันไหมเห็นกันไหม อ่า เห็นกันไหมเห็นกันไหม ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย อ่ะ โอเคเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีขี้หูอยู่นิดนึง หูบางเล็กน้อย อืม ตอนนี้ผมพยายามแซะ นี่นี่มันเป็นเหลืองๆเนี่ย กึ่งแฉะกึ่งไม่แฉะเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันไปโดนเนื้อ เวลาจะใช้สมาธิเลยเบื่อมากเลยอีไลตึงดึงตึงดึงเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ด้วยดังทั้งวันเลย ดังแบบไม่ได้เงินได้ทองด้วย โอ้แต่ละแต่ละ โอ้อย่าขาดตอนอย่าขาดตอน โอเค เอว นี่ไง เหนียวเหนียวหนาหนาเอะ อะไรดีวะ เห็นไหม น่าจะหมดยัง โอเคตอนนี้ตอนนี้เราจะล้างกันแล้ว มาถึงตอนที่ ลูก แฟนแฟนคลับ ลูกเพจบางคนชอบกันแล้วนะครับ ก็คือตอนล้าง ทำไมถึงชอบตอนล้างกัน โดยเฉพาะตอนนี้ครับขูดดูดดูด ขูดให้ไขมันละลายกันนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มุมมุมกล้องมุมกล้องมือมือบังมุมกล้องอ่ะ โอเค มุมดีขึ้นครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเพลินยังไงต้องถามลูกค้าลูกค้า คุณลูกค้าเวลาเกาอย่างนี้เพลินไหม
เพลินครับ
อืมใช้ได้ เกาตัวนี้นอกจากทำให้เพลินแล้วก็เราจะ ละลายขี้หูที่มันแฉะๆแล้วก็บางอันเป็นแผ่นเนี่ยให้มันละลายออกมาเดี๋ยวตอนเราใช้สำลีเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นสีเหลืองๆกัน แต่ว่าด้วยหูคนบางคนนี่บางเราก็ไม่ต้องทำไปเกาไปถึง ข้างในแก้วหูนะครับเอาแค่ครึ่งเดียวก็พอ อ๋อแล้วคลิปนี้มีข้างเดียวนะ ไม่ต้องไปหาอีกข้างหนึ่งเพราะมีข้างเดียว <laughs> เซ็ง เห็นขี้หูไหม นี่นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย แต่นี่เราก็จะมาเคาะออก ด้านในก็จะเริ่มติดเหลืองๆนะครับเราก็จะเข้าไป ตอนนี้ถึงบริเวณแก้วหูนิดๆหน่อยๆละ เราก็จะไป ทำให้มันละลาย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 ออกมา ตอนนี้เราก็ปั่น เห็นไหมนี่นี่มีขี้หูจากด้านในที่ติดออกมาจากแก้วหู เนี่ยครับที่มันบางอันมันติดติดอยู่ เคาะ มีเศษผมด้วยมีเศษผมโผล่มาได้ไงวะ โอ้ ลืมไปพูดไม่เพราะไม่มีวะเมื่อกี้ขอถอนคำพูด ก็วันแห่งความรักขอให้แฟนเพจทุกคน แฟนคลับ ในช่องแค่หูทุกคน มีความสุขสมหวังในความรักร่ำรวยแข็งแรงทั้งครอบครัว ตอนหาเงินก็ให้มีความสุขใช้เงินก็ให้มีความสุขเก็บเงินไว้ก็ยังมีความสุข ขอให้มีความสุขสามเวลากับเงินทองที่หามาได้นะครับ อ๋อยังไม่จบยังไม่จบเขาไม่บายนะ วันนี้ก็ ถ่ายถ่ายมาคลิปตอนเมื่อเช้าก็เหมือนไร้สาระตอนนี้ก็ไร้สาระเหมือนเดิม <laughs> เรื่องของเรื่องวันนี้ผมจะดูบอลตอนห้าโมงเย็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดผมเนี่ยก็จะเตะกับ ประจวบประจวบ ไปเตะที่บ้านประจวบครับลมทะเล ไม่มีอะ ประจวบนี่เดี๋ยวก่อนนะความหลังที่ประจวบผมมีนะเพราะว่าเมียเก่าผมอยู่ที่นั่น โอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวได้ยินไปแล้วคนรู้จักเลยตามยุ่งเลย ขอถอนคำพูดเรื่องเมียเก่า เป็นว่าเป็นแฟนกันแต่ก็ไม่ใช่ puppy love อะ ตัดป๊อปออกอะแต่ปี้และ love กันเนี่ยชัวร์ ตอนนั้นผมจำได้มันเป็นที่ สมัยถ้าใครจำได้ก็คือเขาเรียกว่า สมัยไอ้พายุถล่มที่นาแกแต่ว่าไอ้นาแกมันเป็นอีกจังหวัดหนึ่งอะผมก็ก็อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ใช่นาเกสเขาเรียกอะไรนะพายุมันถล่มถล่มตอนนั้น ที่ประจวบแล้วมันอยู่ติดกับอีกจังหวัดหนึ่งใกล้จะไปข้ามจังหวัดจากติดกับประจวบแล้ว แล้วเราก็ไปนอนที่บ้านพักกันแล้วก็บ้านตอนนั้นก็ยังโดนแบบถล่มกันอยู่แต่มันก็ยังนอนได้ นอนได้แล้วก็จะมีเรือที่มันเล็กๆเรืออะไรเนี่ยที่เขาซากพังๆอ่ะ เราก็ไปนั่งคุยกันท่ามกลางแสงจันทร์ แล้วนี้เรือมันอ่ะ สูงก็ไม่สูงต่ำก็ไม่ต่ำแต่ถ้านอนลงไปไม่เห็นหัวคนอ่ะ ผมก็เลยลองนอนกันดูผลปรากฏว่าไม่มีใครเห็นพอไม่มีใครเห็นผมก็คิดว่าได้คืบจะเอาศอกได้ศอกก็จะเอาทั้งหมดสุดท้ายผมก็ เออ เหมือน puppy love ครับแต่ว่าผมตัดป๊อปออกก็เลยเหลือแต่ปี้ งานนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแคะหูเลยครับนี่ผมเล่าเรื่องจังไรอะไรกันเนี่ย ใช่ ตอนนั้นผมยังอยู่แค่มสามเองนะครับ แล้วความสัมพันธ์เราก็มีกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบ้านเธออะ พูดไงดีวะ แม่ผมเป็นลูกแชร์แม่เขาเป็นเท้าแชร์แล้วผมก็ต้องเอาแชร์ของแม่ผมไปส่งเขาอะ แล้วเราก็เจอกันตั้งแต่อยู่มหนึ่งอะ ตั้งแต่มหนึ่งเลย ตั้งแต่มหนึ่ง ใช่ตั้งแต่มหนึ่งที่เรารู้จักกัน อย่างลึกซึ้ง เพียงแต่ว่าไอตอนที่ลูกแกแค่ไอ้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ลูกแกพูดผิดลูกแกลำบ้านอากงผม ไอ้ทับสแกเออ ทับสแกนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้นั่นคือ แบบที่ครั้งแรกที่บนเรือแล้วก็ชายหาด นอกนั้นส่วนใหญ่ผมเนี่ยแถวบ้านเจ้าหล่อนนี่ที่อยู่ในตอนที่อยู่ในกรุงเทพนั่นก็คือ บ้านเขาเป็นดงกล้วยครับผมก็เลยตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าแด่เธอที่ดงกล้วยโอ้ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไม่รู้จะมีคนฟังหรือเปล่าเนี่ย ผมเคยตั้งชื่อเรื่องพวกนี้ไว้ว่าแด่เธอที่ดงกล้วยแล้วก็เธอเองฟังพูดเสร็จเธอก็หัวเราะ ฮ่า คิดถึงความรักในวัยเด็กแล้วแบบ มัน สุดติ่งเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยมากเลยไม่คิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเลยมันเป็นความรักล้วนๆเลยอะ ที่ปนมาด้วยความใคร่ ไม่ได้สนเงินทองเธอเลยถ้ารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยไอ้ที่ตรงนี้เคยเป็นดงกล้วยแล้วจะขายทีได้สี่ห้าร้อยล้านผมไม่ต้องมาลำบากแคะหูให้เพื่อนๆดูตรงนี้หรอก นึกภาพออกยังเนี่ยผมเสียดายมากเลย ตอนนั้นทำไมผมถึงโง่ขนาดนั้นไม่รู้ เป็นในเรื่องไม่เป็นเรื่องอะ แทนที่จะรักเดียวใจเดียวป่านนี้ผม ได้ดีไปแล้ว เป็นไงเนี่ยตอนนี้ต้องมาตกระกำลำบาก แต่อย่างว่าแหละ ถ้าไม่มีวันนั้นใช่ไหมผมก็ไม่ได้ลูกสาวสุดน่ารักของผมตอนนี้หรอก เอาละเรื่องไร้สาระ โอ้ไม่แน่เดี๋ยววันหนึ่งผมจะถ่ายทำชีวประวัติผมเอง นั่นดิมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ผจญภัยใต้สะดือ <laughs> จะมีแฟนคลับผมไหมเนี่ย ผมจะพูดแต่เรื่องพวกนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่า หมายถึงที่อยู่ด้วยกัน สามสี่ เดือนเนี่ยผมจะเรียกเมียนะครับแต่ที่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็จากไปผมไม่เรียก เพราะว่าตอนนั้นที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีกลุ่มนักเที่ยวแบบนี้ที่เราแค่เจอกันแล้วก็ผ่านปล่อยผ่านเจอกันแล้วก็ปล่อยผ่าน <sighs> เหมือน ถ้าอะไรนะหนังจีนเขาเรียกแลกน้ำสุคนธรส โอ้โหฟังดูดีมากเลย นี่คิดบวกสิบแปดป่ะวันเนี้ย เอาละครับใครฟังคลิปนี้ก็ชอบก็กดไลค์กด subscribe ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านครับอย่ากดไลค์หัวทิ่มให้ผม ช่วยกันแชร์ช่วยกันนู่นนี่อ๋อกดสั่นกระดิ่งด้วย เวลามีโฆษณาขอเลยนะครับ <laughs> อย่ากดข้ามไม่ได้ตังค์ บายเดี๋ยวนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ลูกค้าเพลินแล้วนะโอเค
นอนแล้ว
yes เจอกันคลิปหน้าครับบายอันนี้มีแค่ข้างเดียวนะจบ